ตอนนี้เราอยู่ที่พระเจดีย์ไพรีพินาศและพระบรมสารีริกธาตุ ณ วัดบวรนิเวศ พระเจดีย์วัดบวรนิเวศวิหารตั้งอยู่สง่างามด้านหลังพระอุโบสถ ระหว่างหอไตรกับศาลาการเปรียญ ใกล้กับถนนบวรนิเวศ วันนี้เป็นวันที่วัดบวรนิเวศฟ้าครึ้มใกล้ฝนจะตก มีคนจำนวนมากมาที่วัดบวรเพื่อมาพระเจดีย์แห่งนี้ เพื่อเดินรอบเจดีย์ เพราะเจดีย์เปรียบเสมือนตัวแทนของพระพุทธเจ้า การทำความเคารพและระลึกถึงพระคุณของพระองค์ รู้สึกต้องเดินใหม่หรือเปล่าครับเนี่ย เดินไปยิ้มไปกับเพื่อน พระเจดีย์แห่งนี้งดงามมาก และมีพระศักดิ์สิทธิ์ชื่อว่าพระไพรีพินาศ ผมเดินเวียนเทียนอยู่3รอบเพื่อนๆ ไปเดินดูบริเวณรอบพระเจดีย์ครับว่าสวยงามแค่ไหน พระไพรีพินาศประดิษฐานอยู่ที่นี่ พระไพรีพินาศเป็นพระนามของพระพุทธรูป ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ณเก๋งบนชั้น2ด้านทิศเหนือของพระเจดีย์ใหญ่ วัดบวรนิเวศวิหารแห่งนี้ พระไพรีพินาศมีหลักฐานพบที่ในเจดีย์มีอักษรเขียนว่าพระสถูปเจดีย์ศิลาบัลลังก์องค์จงมีนามว่าพระไพรีพินาศเจดีย์เทิน และอีกด้านเขียนว่าเพราะตั้งแต่ทำมาแล้วคนไพรีก็วุ่นวายยับเยินไปโดยลำดับ หลักฐานเนี่ยค้นพบเมื่อวันจันทร์ที่ 30 พฤศจิกายน ปี 2507 ระหว่างซ่อมแซมพระเจดีย์ 96 ปีที่วัดบวรนิเวศวิหารแห่งนี้ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงตรัสไว้ว่าพระไพรีพินาศเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แบบมหายานปางประทับนั่งประทานอภัย เพื่อนๆผ่านมาแถววัดบวรหรือตรอกข้าวสารสามารถมาแวะดูได้นะครับ